ตู้กลับนะ หลังจากที่ผู้นำเข้าเขา เอาของออกจากตู้แล้วต้องคืนตู้กลับ ปรากฏว่าไอ้ลูกค้าเราเนี่ย ไม่ไปขออนุญาตหรือบางประเทศการขออนุญาตเอาสินค้าตัวนี้เข้าประเทศเขาเนี่ย นานมากที่เป็นเดือนที่เกือบเดือน ปัญหาก็คือตู้คืนไม่ได้พอตู้คืนเรือไม่ได้ผลก็คือเลยครับค่าเสียเวลาเรือที่เรียกว่า demurrage charge เขาก็จะเรียกเก็บ นะโดยทั่วไป เขาก็จะเรียกเก็บจากผู้นำเข้า ประเทศปลายทาง แต่ปรากฏว่า เรือกลับมาเก็บผู้ส่งก็งง ผู้ส่งออกก็งงว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเจอค่า demurrage charge สายเรือเข้าไปด้วย นะ คือโดนอาจเป็นเพราะว่า ผู้นำเข้าปลายทางปฏิเสธการจ่าย เรือก็หันมาเก็บผู้สั่งให้ส่งเขาก็คือตัว shipper จนมารู้อีกทีก็คือหมายศาลมา หมายคำสั่งทนายมา ว่าจะฟ้องนะถ้าไม่ชำระเงิน สูงเลยนะ200,000 กว่าเหรียญ นะ200,000 กว่าเหรียญ ก็เลยมาสืบมาพูดมาคุยกันอะไรกันก็เลยรู้ว่า สินค้าที่ส่งไป เขาไม่สามารถจะคืนตู้ได้ทัน ทำให้เรือออกไม่ได้ จึงเกิดค่า demurrage charge การล่าช้าของเรือเกิดขึ้นสิ่งต่างๆพวกนี้คือกฎเกณฑ์ที่เราต้องศึกษา ว่าผลกระทบมันมีอะไรบ้างเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาหรือการขัดแย้งเพราะยิ่งอยู่คนละประเทศแล้วเนี่ย การฟ้องร้องลำบากมาก นะไม่ใช่ไปถึงไปฟ้องได้อย่างคดีบางคดีเนี่ยผมเห็นบางทีพูดคุยกันอย่างนี้มานั่งคุยกันอะไรกัน